เจ้าฮะ คุ้นเคยกับ wording นี้หรือเปล่าครับ เชื่อว่าหลายคนได้ดูละครเรื่องทัดดาวบุษยานี้ก็คงจะคุ้นเคยกับ wording นี้เป็นอย่างดีครับ และนอกจากคุ้นเคยครับ หลายคนคงขัดใจไม่น้อยเลยกับเรื่องราวของพระเอกที่ไม่รู้ว่าเนี่ยคือนางเอก และไม่รู้ว่านี่คือผู้หญิงปลอมตัวมา เอาเข้าจริงแล้วเรื่องราวนี้มันมีที่มาที่ไป วันนี้ไปลุยกัน หมวกวัยรุ่นยุค90 by PLEARn DEE บ่งบอกความจ้าบในตัวคุณ ไอเทมที่วัยรุ่นยุค90 ทุกคนนั้นต้องมี 290 บาทเท่านั้น ทักเลย อยู่กับตุยุ่งและช่องเพลินดีเช่นเคยครับวันนี้เรื่องราวของทัดดาวบุษยาครับละครในตำนานเลย เรื่องราวของทัดดาวบุษยานั้นก็เป็นนวนิยายผลงานของคุณชอุ่มปัญจพันธ์ครับโดยเนื้อเรื่องเนี่ยถูกแบ่งเป็นนิยาย2เล่มด้วยกันครับนั่นก็คือ 1 ทัดดาวบุษยาแล้วก็ 2 นั่นก็คือทัดดาวยอดขวัญครับโดยในเรื่องของทัดดาวบุษยานี้ก็จะเล่าเรื่องราวของทัดดาวครับหญิงสาวที่เติบโตมาโดยที่มีคุณแม่นั้นพร่ำสอนให้เธอนั้นเกลียดผู้เป็นพ่อรวมถึงทุกคนในตระกูลบุษยาแต่ทว่าชีวิตของทัดดาวนั้นต้องหักเหครับเมื่อแม่ของเธอนั้นติดการพนันและก็ทำให้เธอนั้นจำเป็นต้องแต่งงานกับเจ้าพัฒนาครับซึ่งเป็นชายรุ่นราวคราวพ่อเลยแล้วเรื่องวุ่นวายนั้นก็เริ่มต้นขึ้นครับเมื่อเธอนั้นหนีการแต่งงานและได้รู้ความจริงว่าพ่อของเธอนั้นเสียชีวิตครับเธอจึงตั้งใจจะไปทวงสิทธิ์โดยชอบธรรมของเธอคืนกลับมาในบ้านบุษยาโดยทำการปลอมตัวเป็นผู้ชายพร้อมกับใช้ชื่อใหม่ว่าสุทัศน์แล้วก็แอบเดินทางไปกับเจ้ายอดขวัญครับโดยได้รับการช่วยเหลือผ่านคนรับใช้เจ้ายอดขวัญเนี่ยก็จำทัดดาวในคราบของสุทัศน์ไม่ได้ครับแต่ก็รู้สึกถูกชะตาตั้งแต่แรกเห็นครับก่อนที่จะพัฒนากลายมาเป็นความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นและเราเองที่เป็นผู้ชมเนี่ยนะฮะก็ลุ้นไปในทุกๆตอนเลยว่าพระเอกเนี่ยจะจับได้หรือเปล่าว่าทัดดาวนี่ปลอมตัวมาอันนี้ก็เป็นความสนุกสนานในยุค 90 เลยทีเดียวครับทีนี้มาพูดถึงจุดเริ่มต้นของทัดดาวบุษยากันหน่อยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทัดดาวบุษยานั้นเริ่มต้นครับทำเป็นนวนิยายมาก่อนเลยโดยหลังจากที่ตีพิมพ์เนี่ยเรื่องราวของทัดดาวบุษยานั้นก็ถูกดัดแปลงมาเป็นภาพยนตร์แล้วก็ละครนะครับเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2503 นู่นเลยในรูปแบบของภาพยนตร์ครับซึ่งสร้างโดยบริษัทนพรัตน์ภาพยนตร์ครับออกฉายครั้งแรกในวันที่ 2 พฤศจิกายนปีพ.ศ. 2503 ครับและหลังจากนั้นอีก 16 ปีต่อมาครับหรือว่าในปีพ.ศ. 2519 ทัดดาวบุษยานั้นก็ถูกนำมาทำเป็นละครโทรทัศน์ซึ่งออกอากาศทางช่อง 9 โดยมีพินโยทองเจือครับรับบทเป็นเจ้ายอดขวัญและกนิกาธรรมเกศรครับรับบทเป็นทัดดาวซึ่งในช่วงที่ออกอากาศเนี่ยก็ได้เสียงตอบรับที่ดีมากๆก่อนที่ต่อมาในปีพ.ศ. 2524 ครับทัดดาวบุษยานั้นก็ถูกนำมาทำเป็นภาพยนตร์อีกครั้งโดยได้คุณจตุพลภูอภิรมย์ครับรับบทเป็นเจ้ายอดขวัญแล้วก็แม่จิ๊กนวรัตน์นั้นรับบทเป็นทัดดาวและอีก3ปีต่อมาหรือว่าในปีพ.ศ. 2527 ครับก็ถูกนำมาทำเป็นละครอีกครั้งโดยออกอากาศทางช่อง 5 ซึ่งมีพี่แซมยุรนันท์ภมรมนตรีครับเป็นเจ้ายอดขวัญแล้วก็พี่โออาภาพรเป็นทัดดาวแหละครับก่อนที่จะเพลินกันต่อขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูลศูนย์รวมรถมือ2ที่ใหญ่ที่สุดมีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือนการันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการมาพร้อมกับบริการสินเชื่อออกรถเริ่มต้นที่0 บาทซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้งต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ จากนั้นทัดดาวบุษยาก็โด่งดังมากยิ่งขึ้นจากการทำเป็นละครในปีพ.ศ. 240 ที่ผลิตโดยดาราวิดีโอและออกอากาศทางช่อง 7 ครับนำแสดงโดยเอกรัตน์สารสุขในบทของเจ้ายอดขวัญและกบสุนันท์คงยิ่งกับบททัดดาวครับซึ่งในยุคนี้เองทัดดาวบุษยาก็ถือว่าเป็นละครที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดครับเพราะว่าละครเนี่ยสามารถทำเรตติ้งได้สูงถึง32ครับกลายเป็นละครที่ทำเรตติ้งได้สูงเป็นอันดับ5ในการจัดอันดับเรตติ้งละครตลอดกาลเลยทีเดียวและหลังจากนั้นเรื่องราวของทัดดาวบุษยาเนี่ยก็หายไปจากจอแก้วครับก่อนที่จะกลับมาอีกครั้งในรูปแบบของละครเช่นเดิมในปีพ.ศ. 247 ออกอากาศทางช่อง 5 ครับและครั้งสุดท้ายในปีพ.ศ. 253 ที่ผ่านมาก็ออกอากาศทางช่อง 3 นั่นเองแหละครับทีนี้ทัดดาวบุษยาไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นของภาพยนตร์หรือว่าละครเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันและเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยนึกถึงตัวละครอย่างทัดดาวได้ทันทีเลยนั่นก็คือวลีฮิตในตำนานของสุทัศน์หรือว่าทัดดาวในร่างของผู้ชายอย่างเจ้าฮะนะครับซึ่งเป็นคำพูดติดปากของทัดดาวที่เราเนี่ยจะได้เห็นทุกตอนเลยครับเพราะว่าในบทเนี่ยเธอคือคนใช้ที่ปลอมตัวมาประกอบกับหลักในการเขียนนิยายและบทละครที่จะต้องบรรยายและแสดงทุกอย่างให้ชัดทั้งองค์ประกอบฉากรวมไปถึงบทนะครับทำให้ตัวละครอย่างทัดดาวเนี่ยต้องพูดคำว่าฮะลงท้ายบ่อยๆเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่าในฉากที่ทัดดาวนั้นปลอมตัวมาตัวละครอื่นๆนั้นเนี่ยจะต้องมองเธอเป็นผู้ชายแหละครับและแม้ว่าลักษณะท่าทางร่างกายต่างๆเนี่ยดูยังไงยังไงก็ผู้หญิงชัดๆเอ้าแล้วทำไมไม่พูดคำว่าครับไปเลยล่ะอันนี้ต้องย้อนกลับไปว่าตัวนิยายรวมถึงบทละครเองเนี่ยต้องแสดงให้เห็นทุกอย่างทำให้ละครเองเนี่ยยังต้องเตือนผู้อ่านรวมถึงผู้ชมไว้เสมอนะครับว่านี่คือผู้หญิงที่ปลอมตัวมานั่นเองขยายความนิดนึงครับคือตอนที่เราได้ดูทัดดาวบุษยาในรูปแบบของละครผ่านจอทีวีเนี่ยเราเนี่ยได้เห็นภาพได้เห็นท่าทางต่างๆมันก็ชัดอยู่แล้วนะว่าเนี่ยคือผู้หญิงที่ปลอมตัวมาแต่ลองนึกย้อนกลับไปในช่วงที่ทัดดาวบุษยายังเป็นนิยายอยู่นะครับถ้าหากใช้คำว่าครับเหมือนกันทั้งหมดก็อาจจะทำให้ผู้อ่านนั้นสับสนได้ว่าสรุปแล้วเนี่ยตัวละครนี้คือใครในขณะที่อ่านนั่นเองแหละครับมันก็เลยจำเป็นต้องใช้คำว่าฮะจนเป็นที่มาของคำว่าเจ้าฮะวลีฮิตในตำนานที่พวกเรานั้นคุ้นเคยกันนั่นเอง